สวัสดีด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE วันนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเริ่มใช้งาน BOSS ME-80 นะครับใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีวิธีการเชื่อมต่อกันยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องก่อน เพื่อให้รู้เลยว่าต่ออะไรบ้างอันดับแรกนะครับ เมื่อคุณได้ปลั๊กอะแดปเตอร์มาให้คุณเสียบเข้าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดก็ได้ เสียบเข้าไปก่อนให้เรียบร้อยก่อน เสียบปุ๊บนะครับอย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะ ต่อมานะครับ นี่เลยครับ กีตาร์ input นะครับ จาก กีตาร์นะครับนะมาเสียบช่องนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับ สายตรงนี้นะครับ สายนี้เข้าไปยังหน้าตู้นะครับหน้าตู้หรือมิกเซอร์คุณนะครับ นี่เลยครับ L mono นะครับ นะใช้ L mono นะครับจะส่วนใหญ่ก็จะเป็น L mono กันอยู่แล้ว หรือว่าจะต่อออก LR ก็ได้แล้วแต่ประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะผมว่าจะน่าจะเคยแบบมีปัญหาตรงนี้กันแน่นอนครับพี่กดไม่ติดอ่ะพี่ส่งของพังมาหรือเปล่าพี่อะไรอย่างนี้หลายคนตกใจตรงนี้แน่นอน มันไม่ติดหรอกครับ มันต้องกดค้างไว้นะครับวิธีการเนี่ยนะครับให้ดูนะครับ กดค้างไว้แล้วไฟมันจะขึ้นตรงหน้าจอกดค้างปุ๊บ เห็นไหมไฟขึ้นที่หน้าจอแล้วปล่อย เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเปิดที่ถูกต้อง วิธีการปิดก็เหมือนกันให้กดค้างไว้นะครับ มันจะเป็นสวิตช์นะครับนี่กดค้างไว้นะครับเห็นไหมพอไฟมัน เลขมันหายไปปุ๊บก็ปล่อยแบบนี้ ชัดเจนนะครับ แบบนี้นะกดค้างไว้ ปึ๊บปล่อยเห็นไหม ติดแล้วนะฮะ โอ้โหหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ซื้อของร้านผมไป พี่กดไม่ติดพี่เอาส่งของฟังโอ้โหพิมพ์มายาวเหยียดที่ไหนได้น้องครับเขาให้กดค้างไว้นะครับ มันจะแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันเนี่ยอย่างพวกลายทรงลายซิกหรือว่ารุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยอะถ้ารุ่นใหญ่ๆเงี้ยคุณเปิดสวิตช์ปุ๊บมันติดเลยอะไรเงี้ยนะฮะอย่างสมมติลายซิกอย่างเงี้ยลายซิกพวกพอร์ต HD 500 500X อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีสวิตช์เปิดปิดเปิดมั่งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะบางคนก็บอกผมว่า พี่ไปถอดสวิตช์ออกหรือเปล่าอีกเอาเข้าไป <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับนะ user เนี่ยต้องทำความเข้าใจกับอุปกรณ์ด้วยนะครับ บางทีเราต้องศึกษาด้วยนะครับโอ้โหถ้าเรา ไปพูดกับคนขายหรือไปตามร้านอย่างเงี้ยโอ้โหมัน คือนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าอายด้วย <laughs> นะครับมัน เขาเรียกว่าถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกโชว์โง่เลยล่ะนะครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาด้วยว่ามันมีปุ่มแบบนี้โอเคแล้วมันถูกต้องแล้วอย่างนี้แต่ว่าเราศึกษาแค่วิธีการเปิดแค่นั้นเองครับนะครับ โอเคครับผมนะส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเรามาดูนะครับวิธีการตั้งสายก่อนเลยนะครับ กดปุ่ม Memory ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะขึ้นเป็นตัว tuner ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับเวลาคุณจะกดออกคุณก็แค่กดปุ่ม Memory ออกไปแค่นั้นเองครับเห็นไหมครับ โอเค แล้วทีนี้นะครับ ตัวนี้มันจะสามารถใช้เป็นโหมดเขาเรียกว่า Stomp Box ก็คือโหมดแบบก้อนหรือโหมด Preset ก็ได้เราพูดถึงโหมด Preset ก่อน อันดับแรกผมจะ set up ให้ถ้าเป็นร้านผมเนี่ยผมจะ set up ให้ 1 เสียง clean 2เป็นเสียงแบบว่าออกแนว crunch ๆหน่อย เพราะว่าเสียง clean เนี่ยอันที่1เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้เลย นะครับตัว control นะครับตัว control ในการ boost หรือเพิ่มนะครับนี่เลยครับ modulation เข้ามาได้แบบนี้ คุณจะสามารถ boost ได้หมดเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะมันอยู่ที่การตั้งนะการตั้งค่าก็ง่ายมากๆเลยแค่คุณกดปุ่มนี้ นะครับ ผมอาจจะถือกล้องนะฮะต้องขออภัย นะครับ Control นะครับ กดปุ่ม Control 1 ครั้งนะครับ แล้วคุณอยากให้อะไรมันเพิ่มไปล่ะ คุณก็แค่กดไปสมมติในนี้เห็นไหม คุณก็กดไปนะอะไรที่มันกระพริบอยู่นะมันสามารถจะเพิ่มได้นะครับกดออกไปนะครับ อันนี้เราต้องการแค่ modulation แล้วก็กด save เห็นไหมครับ แค่นั้นเองครับผมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะวิธีการตั้งค่าก็คือไม่ต้องงงนะครับนะก็คือเราก็มาตั้งค่าปกตินี่แหละฮะนะแต่ว่าเราเวลาเราก่อนจะ save เราไม่ต้องกดให้มันโชว์มาก่อน เพราะว่าเราต้องการใช้ในขณะที่เราต้องการแค่นั้นเองฮะถ้าเรากดอย่างนี้มันก็จะคาอยู่นี้ใช่ไหมเราให้เรากดออกแล้วเราก็กด save ปุ๊บ แล้วเราค่อยมาใช้ในปุ่ม Control เอานี้ปึ๊กเห็นไหมมันก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ ไม่งงเนาะถ้างงก็ค่อยๆย้อนกลับหรือสอบถามกันได้นะครับ ต่อมานะครับเสียงที่ 2 ก็เป็นเสียงออกแนว crunch หน่อยอะไรอย่างนี้ นะครับนะอย่างเช่นถ้าผมจะ boost boost เป็น overdrive นะครับผมก็กดปุ่ม Control นี่เหมือนกัน แล้วก็ให้ปุ่มนี้มันมากระพริบตรงคำว่า OD และหรือ Distortion แค่นั้นเองครับ แล้วก็กด save 2ครั้ง นะครับเห็นไหมครับ แล้วเวลาผมจะ boost ปุ๊บนะเห็นไหมมาแล้ว นี่แหละครับตรงนี้คือเวลาการตั้งนะครับ คือ preset เดียวเนี่ยคือคุณเล่นได้ทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าคุณใช้งานพวกนี้เป็นเนี่ยมันมีปุ่ม control ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับต่อมาอันที่3เนี่ยผมก็จะตั้งเป็นเสียงแตกนะครับ เสียงแตกตรงนี้เลยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าผมใช้เสียงแตกอะไรยังไงนะก็ไปอุดหนุนคอร์สสอนกันได้นะครับนะในคอร์สสอนเนี่ยมีละเอียดกว่านี้เยอะนะครับ มีแบบโอ้โหแบบเพียบอะนะครับ มีวิธีการปรับ